เร่งความโชคดีขั้นสุดทำยังไงมาฟังกันค่ะ หากวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ต้องการจะเร่งความโชคดีแบบขั้นสุดทุกๆด้านของชีวิตให้เข้ามาหาคุณนะสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำเลยนะคะก็คือการปลุกจิตใต้สำนึกของคุณนะคะให้เขาตื่นและพูดกับเขาค่ะพูดกับตัวเราเองนี่แหละค่ะว่าเฮ้ยฉันนี่มันโคตรโชคดีสะกดตัวเองค่ะฉันมีความสุขและโชคดีตลอดเวลาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณต้องตีเป็นความโชคดีให้ได้ตีเป็นให้เป็นพลังงานบวกให้ได้นั่นคือสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำนะคะ และสองเลยก็คือการเห็นภาพค่ะเห็นความมั่งคั่งเห็นความเจริญรุ่งเรืองเห็นเงินทองอย่างชุดนอนอะไรอย่างเงี้ยอย่างกระเป๋าของเราเราเห็นเป็นเกือกม้าเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่อะไรที่เราเห็นหรือเป็นภาพที่เราปริ้นมานั่นแหละค่ะจะทำให้เราดึงดูดความโชคดีได้แบบง่ายๆดึงดูดเงินดึงดูดทองดึงดูดความรักความสุขสุขภาพในทุกๆด้านเลยนะคะและ3ก็คือการทำซ้ำๆอยู่อย่างนั้นทำบ่อยๆทำซ้ำๆจนมันเกิดขึ้นจริงค่ะและอย่าพูดคำว่ายากเด็ดขาดค่ะต้องบอกกับตัวคุณว่าทุกอย่างมันโคตรง่ายและเป็นไปได้ฉันโชคดีฉันเป็นคนที่มีความสุขและโชคดี Happy and Lucky Girl มากนะคะบอกกับตัวเองแบบนี้ลองเอาไปทำดูนะคะ